มาดูกันที่กลุ่มของดารานักแสดงกันบ้างนะคะ ก็ได้มีการออกมาประกาศจุดยืนในสถานการณ์ครั้งนี้หลายคนด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรานำมารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกัน ไปเริ่มกันที่ท่านแรกนะคะเนี่ยค่ะ คุณนก สินจัยเปล่งพานิชนะคะ นักแสดงชื่อดังค่ะ ก็ได้มีการโพสต์สตอรี่ผ่าน Instagram นะคะ เป็นภาพสีเหลืองมีมือทำมินิฮาร์ทอยู่ตรงกลางค่ะ พร้อมกับเขียนข้อความนะคะว่า พร้อมกันแล้วใช่ไหมก่อนที่จะมีการติดแฮชแท็กนะคะ อาทิปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ อนุชนรักชาติศาสตร์กษัตริย์ เรารักสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ คุณนก สินจัยเคยเป็นหนึ่งคนบันเทิงนะคะ ที่มีบทบาทในการเคลื่อนไหวทางการเมือง ในช่วงการชุมนุมของกลุ่มกปปสด้วยค่ะ ไปต่อกันที่คุณตุ๊ก จันทร์จิราจูแจ้งนะคะ ดารานางแบบชื่อดังนะคะก็ได้ออกมาแสดงจุดยืนผ่าน Instagram ร่วมเช่นกันด้วยค่ะ โดยได้แชร์ข้อความนะคะ ที่เคยเขียนเอาไว้เมื่อปี สองพันสิบสี่ ค่ะ พร้อมกับแคปชั่นระบุว่าคำพูดนี้เขียนไว้เองเมื่อปี สองพันสิบสี่ ไม่คิดว่าจะได้นำมาลงอีกครั้ง หรือจะใช้หรือจะใช้ได้ตลอดไป อันนี้คือคุณตุ๊ก
อืม
จันทร์จิรานะคะ
ค่ะ ขณะที่คุณหนุ่ม อรรถพร นักแสดงอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ได้ออกมาโพสต์ขอเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์แบบที่ไม่หวั่นว่าสถานการณ์ปัจจุบันจะมีคนที่กำลังคิดต่าง และขอยืนยันจุดยืนในการรักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อไป ถึงแม้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงนี้จะไม่ค่อยสงบสุข ประชาชนเกิดความคิดต่างและเรียกร้องประชาธิปไตย แต่ยังคงมีกลุ่มคนที่เงียบไม่ออกมาเคลื่อนไหว แต่ใจรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างคนบันเทิงคนนี้นะคะ คุณหนุ่มนั่นเองค่ะ ก็โพสต์ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ไทยในราชจักรีวงศ์ทั้ง สิบ รัชกาลค่ะ มีแคปชั่นนะคะว่าขอเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยตลอดไปค่ะ ซึ่งคุณหนุ่มเองก็ไม่ได้ออกมาโพสต์เพื่อตามกระแสแต่อย่างใดนะคะ เพราะที่ผ่านมาไม่ว่าจะวันสำคัญใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ หรือว่าราชวงศ์เขาก็ได้ออกมาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทุกพระองค์เสมอมาค่ะ
ค่ะ ไปปิดท้ายที่คนในวงการการเมืองนะคะ กันสักเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
คุณสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตแกนนำกปปสนะคะ แล้วก็แกนนำร่วมก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยค่ะ ได้โพสต์ผ่าน Facebook นะคะ เนี่ยค่ะ ใจความนะคะ บอกว่าผมขอคารวะยกย่องชื่นชมและสนับสนุนพี่น้องมวลมหาประชาชน ที่นัดหมายกันแสดงตนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ในทุกจังหวัดด้วยความเคารพในหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของท่านทั้งหลายที่รักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์เหนือสิ่งอื่นใด พอโพสต์ลงใน Facebook นะคะ ก็มีประชาชนนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายเป็นจำนวนมากนะคะ
ค่ะ